สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนผักหลังน้อยๆของหนูเองนะคะ ก็วันนี้นะคะวันที่ 23 ตุลาคม 2563 นะคะ ฝนไม่ตกแล้วนะคะ ก็คือที่สุรินทร์นะคะ ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมมาจนถึงวันที่ 20 ตุลาคมอันนั้นพยากรณ์ได้แม่นยำมากนะคะ พายุ 3 ลูกนะคะ วันที่ 14 ก็คือเป็นการซ้อมใหญ่ช่วงรับปริญญานั้นฝนจะไม่ตกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ฝนไม่ตกแล้วก็วันที่ 19 20 นะคะก็คือ ไม่มีแดดเลยแต่ว่าฝนก็ไม่ตกนะคะ แล้วก็วันที่ 21 นะคะ แดดจ้ามากอันนั้นก็คือพายุเขาได้ออกตั้งแต่วันที่ 20 ไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพามาปลูกผักบุ้งกันนะคะ ก็คือ 1 กิโลกรัมนะคะ ก็ 100 บาทที่เราเคยซื้อไว้แล้ว แต่ว่าเราจะมาปลูกผักนะคะ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมได้ปลูก ผักบุ้งไปแล้วนะคะ ครึ่งแปลง แต่ว่าเนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องทุกวันเลยนะคะ ก็ทำให้ผักบุ้งของเราไม่สามารถขายได้นะคะ เนื่องจากว่าได้รับความเสียหายนะคะ ก็จะเป็นไข่อันนั้นก็เอาเป็นว่าเราเอาไว้ผัดกินก็แล้วกันนะคะ เราก็จะได้ผักบุ้งตรงนี้มาบำรุงสายตาของเราอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาปลูก ผักบุ้งอีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องปลูกผักบุ้งให้หมดก่อน เพราะว่าเราไม่อยากให้เมล็ด ผักบุ้งนะคะ หมดอายุเราก็เลยจะเป็นต้องปลูกผักบุ้งนะคะ เนื่องจากว่าอายุการเก็บเกี่ยวของผักบุ้งนะคะ ก็จะเป็นการปลูกง่ายมากเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 20-25 วัน เราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะคะ ในช่วงของ 20 วันมันก็อาจจะยังต้นน้อยๆอยู่นะคะ เอา 25 วันก็ได้พอเหมาะ พอมามัดรวมกันแล้วมันก็จะสูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ วันนี้ดีใจที่ฝนไม่ตกเราก็ได้ มีโอกาสมาเข้าแปลงผักของเรานะคะ แต่ว่าในช่วงนี้การเข้าแปลงผักของหนูจะต้อง ใช้ยากันยุงนะคะ ในการช่วยทา แขนนะคะ เพราะว่าเราจะ ยังไงคะเราจะทำแปลงผักนะคะ เราจะถางหญ้าแล้วก็จะปลูกผักบุ้งวันนี้เลยนะคะ ปลูกวันที่ 23 เรากะจะให้เก็บเกี่ยววันที่ประมาณวันที่ 20 หรือ 30 เอาประมาณวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ จะปลูกให้ทันงานช้างนะคะ ก็เดี๋ยวช่วงงานช้างของสุรินทร์นะคะ เขาจะเริ่มวันที่ 12 พฤศจิกายนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้เป็นการ เฉลิมฉลองครบ 60 ปีงานช้างนะคะ ก็คือมากกว่าอายุตัวเองเลยค่ะ งานช้างมีมากกว่า อายุที่เราเกิดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่นะคะ จากเมื่อก่อนนะคะ งานแสดงช้างที่จะจัดขึ้นในช่วงของเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยนะคะที่จะได้ นะคะมาจัดแสงสีเสียงแสดงช้างในช่วงเวลากลางคืนให้ชมกันนะคะ ก็เชิญชวนมาเที่ยวงานช้างสุรินทร์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็วันที่ 19 นะคะ ก็จะเป็นการ ขบวนช้างนะคะ วันที่ 20 ก็จะเป็นโต๊ะจีนช้างนะคะ ก็ เป็นหนึ่งเดียวในโลกถ้าสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาท่องเที่ยวสุรินทร์ก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะ งานช้างสุรินทร์นะคะ ก็ปีนี้นะคะ 60 ปีนะคะ เฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี ในส่วนของการแสดงอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวได้ แต่ว่าเราต้องทายากันยุงก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ ยุงเป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก แล้วก็โรคใหม่เลยนะคะ พี่คุณรุญญานะคะ พี่ที่ทำงานพี่แกเป็น ไม่สามารถ ยืนได้นานๆนะคะ มันจะเจ็บปวดข้อกระดูกเจ็บปวดมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นโรคตัวใหม่นะคะ ก็อยากให้ระวังกันนะคะ เพราะว่ามียุงเป็นพาหะนำโรคนะคะ ยุงกัดเราเสร็จแล้วไปกัดคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะเป็นได้เหมือนกันนะคะ นอกจากว่าโรคไข้เลือดออกจะร้ายแรงแล้ว ถือว่าร้ายแรงนะคะ อันนี้เราก็สามารถป้องกันด้วยยากันยุง จากคราวที่แล้วเราเคยเข้าแปลงผักแล้วเรามาจุดธูปสมุนไพรไล่ยุงนะคะ แล้วก็มารู้ที่หลังว่าแม่เขาบอกว่าไม่ให้ใช้กับคนนะคะ อันนั้นก็จะใช้กับสัตว์นะคะ ก็คือสัตว์เลี้ยงของเราวัวกับควายนะคะ เราก็ จากเมื่อก่อนหนูเคยใช้ยากันยุงนะคะ จุดนะคะ แม่จะเป็นคนจุด อันนั้นก็จะ ต้องมาเปลี่ยนแล้วก็ช่วยได้นะคะ แต่ว่าพอเจอธูป สมุนไพรไล่ยุงอะค่ะ ควายจะไม่ดิ้นเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวมา ก็จะเป็นลมนะคะ ลมก็จะพัดยุงให้ไปที่อื่น อันนั้นยุงก็จะไม่ค่อยมากัดควายของเรา อันนั้นก็จะ ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะคะ ในช่วงนี้ 22 ตุลานะคะ 22 ตุลาเมื่อวานนะคะ เขาบอกว่าเป็น ฤดูกาลหน้าหนาว ก็คือเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็มีลมหนาวมาจริงๆค่ะ ตั้งแต่ช่วงที่ฝนตกมันก็เริ่มหนาวมากๆเลยนะคะ ก็คือฝนตกเราโดนฝนโอ้ยหนาวมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันที่ 22 ตุลาคมเขาบอกว่าได้เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มหนาว วันนี้ก็มีลมมาแล้วนะคะ ลมหนาวๆนะคะ หนาว หนาวกว่าคนอื่นเลยแหละเรานะคะ เราก็อย่าลืมทายากันยุงนะคะ เดี๋ยวแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์นะคะ คนละครึ่งนะคะ ก็อาจจะบางคนนะคะ อาจจะยังงงๆ เดี๋ยวเราก็จะมาลองมาเล่าทำความเข้าใจให้ฟังกันนะคะ วันนี้ก็ซึ่งสิทธิ์ของคนละครึ่งนี้นะคะ ได้เปิดใช้ไปแล้วตั้งแต่เปิดสมัครนะคะ ให้สมัครใช้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลานะคะ ก็ สามารถสมัครได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 23 นาฬิกาของแต่ละวันนะคะ ก็สมัครจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะ ตอนนี้นะคะวันที่ 23 ทุกคนก็ยังสามารถสมัครได้ แต่ว่าจำกัดจำนวนสิทธิ์นะคะ ก็คือ 10 ล้านสิทธิ์นะคะ ตอนนี้ยังเหลือ 3 ล้านสิทธิ์นะคะ ก็สิทธิ์ตรงนี้นะคะก็คือ เขาบอกว่าให้ใช้ซื้อของวันนี้ก็สามารถเริ่มใช้ซื้อของได้นะคะ ซึ่งโครงการของรัฐบาลก็ตอนนี้มีโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากหญ้าด้วยกัน 3 โครงการนะคะ โครงการแรกก็จะเป็นโครงการช่วยเหลือสนับสนุนบัตรสวัสดิการนะคะ แก่ผู้ที่มี รายได้ 30,000 บาทนะคะ ถ้าน้อยกว่า 30,000 ก็จะได้บัตรสวัสดิการของทุกเดือนนะคะ 200 บาทนะคะ 200 200 แต่ถ้า ผู้ที่มีรายได้มากกว่านะคะก็คือ 30,000 บาทไปจนถึง 100,000 ก็จะได้บัตรสวัสดิการเดือนละ 300 แต่ว่าในเดือนตุลาพฤศจิธันวานะคะรัฐบาลจะช่วยให้อีก 500 นะคะจาก 200 ก็จะเพิ่มเป็น 700 นะคะ 300 ก็จะเพิ่มเป็น 800 ได้กด ของอุปโภคบริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำมันอาหารกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยใช้จ่ายมาเป็นค่าใช้จ่ายในการ ช่วยละครัวเรือนนะคะก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีนะคะในนี้เราก็ได้ใช้บ้างด้วยนะคะในส่วนของตรงนี้ก็มีไปแล้วผ่าน1โครงการแล้วก็โครงการต่อมาก็จะเป็นของคนละครึ่งบางท่านก็อาจจะยังไม่สมัครยังลังเลใจนะคะก็ในส่วนของบัตรคนละครึ่งไม่ใช่บัตรคนละครึ่งโครงการคนละครึ่งก็คือรัฐบาลช่วยสนับสนุน 50% เรา 50% นะคะก็ในส่วนตรงนี้นะคะก็คือได้ใช้ตั้งแต่วันที่สมัครนะคะวันที่16ตุลาคมนะคะก็วันนี้จะเป็นวันแรกของการ ใช้ ซื้อของได้นะคะก็คือเราจะต้องโหลดแอปเป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนะคะแล้วก็ปีนี้ก็คือธนาคารกรุงไทยเขามีระบบที่มีประสิทธิภาพนะคะในการสมัครระบบจะไม่ล่มนะคะก็สามารถเข้าสมัครได้ตลอดเวลาจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะคะแต่ว่าบางท่านยังลังเลคือสมัครแล้วยังไม่ได้ฉันยังไม่อยากสมัครนะคะอยากไปใช้โครงการชิมช็อปใช้หรือโครงการที่เหมาะสมกับเราก็สามารถทำได้ก็คือสมัครโครงการ คนละครึ่งนะคะสมัครไปแล้วแต่ว่าภายใน14วันนะคะก็คือเขาจะเริ่มให้ใช้23ตุลาคมนะคะแต่ว่าภายใน14วันก็คือไปจนถึงวันที่5ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาถ้าท่านยังไม่ใช้สิทธิ์นี้ก็สามารถตัดโครงการนี้ไปได้นะคะก็ท่านสามารถไปใช้โครงการ ช็อปดีมีคืนได้นะคะแต่ว่าสำหรับในส่วนของคนละครึ่งนี้ก็คือหมายความว่า รัฐช่วยครึ่งหนึ่งนะคะก็คือรวมกันแล้วก็คือ 3,000 แล้วเราก็ออกเงินเราเอง 3,000 ใช่ไหมคะรวมกันแล้ว 6,000 ในส่วนของ 6,000 ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าตู้เย็นได้ไหมก็คือสมมุติเครื่องซักผ้านะคะ รัฐช่วย 3,000 เรา 3,000 รวมกันเป็น 6,000 เราอยากจะซื้อเครื่องซักผ้าสมมุติเครื่องซักผ้าราคา 5,000 นะคะ 5,000 ตรงนี้ถามว่าได้ไหมก็คือไม่ได้นะคะ ก็เป็นการที่ซื้อของชิ้นใหญ่ทีเดียวเลยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับฐานรากหญ้านะคะก็คือผู้ประกอบการรายย่อยๆนะคะได้มีสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเล็กๆนะคะที่อยู่ในชุมชนของเราหรือว่าร้านอาหาร ข้าวมันไก่อันนี้อะไรเราสมมุติให้นะคะข้าวมันไก่ร้านอาหาร เล็กๆน้อยๆนะคะที่เขามาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งตรงนี้ก็เราสามารถทำได้อย่างเช่นแต่ว่าถ้า จำกัดสิทธิ์นะคะก็คือใน 3,000 บาทเนี้ยก็คือรัฐบาลจะจ่ายให้เรานะคะวันหนึ่ง150 บาทนั่นหมายความว่าสมมุติถ้า1วันเราซื้อของ300 บาท เราซื้อของเต็มที่เลยค่ะ300 บาทเราอาจจะรูดซื้ออะไรอีกปลากระป๋อง12แพ็คเหรอคะประมาณนั้นสมมุติ12แพ็ค16 160 บาทปลากระป๋องเอา10แพ็คก็ได้10แพ็คก็เกินสมมติปลากระป๋อง15 บาท10แพ็คเอ้ยไม่ใช่10แพ็ค10กระป๋อง150 บาทเราอยากซื้อ20กระป๋อง ซื้ออะไรเยอะเนาะสมมตินะคะสมมติ10กระป๋อง10กระป๋อง150 บาทกระป๋องละ15เราซื้อ20กระป๋องทั้งหมดมัน300 บาทก็เท่ากับว่าเราจะต้องเติมเงินในเป๋า ตังนะคะในแอปพลิเคชันของกรุงไทยนะคะ150 บาทนะคะแล้วก็จะเติมมากกว่านั้นก็ได้นะคะไว้ใช้วันถัดไปแต่ว่าของอันนี้รัฐบาลจะช่วยวันละ50 บาทเอ้ย150 บาทนะคะแล้วก็เติม สมมุติเราซื้อปลากระป๋องกระป๋องละ15 บาทเราซื้อ10กระป๋องนะคะมันก็150 บาทแล้วเราซื้ออีก10กระป๋องก็คือรวมกันเป็น300 บาทก็คือจะซื้อตามร้านค้าเล็กๆนะคะสมมติแต่ก็ซื้อเยอะเนาะเราใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะก็150 บาทตรงนี้ก็จะเป็นการใช้สิทธิ์คุ้มแบบเต็มที่เนาะในส่วนของตรงนี้แต่ว่าวันหนึ่งถ้าเรา ใช้ไม่ถึง150 บาทก็ได้นะคะก็คือไม่จำเป็นต้องครบ300ก็ได้นะคะก็คือเราจะช่วยเรา150เราออก150อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจรากหญ้านะคะให้ร้านค้ารายย่อยๆได้มีรายได้ในส่วนตรงนี้กันอย่างเช่นเราชอบร้านอาหารตรงไหนที่เราชอบไปกินเขาก็สามารถบอกให้เขาเข้าร่วมโครงการก็ได้นะคะเราก็จะสามารถกินครึ่งหนึ่งราคาในราคา30 บาทแล้วก็ออก15 บาทอย่างนี้นะคะแล้วก็ สำหรับท่านไหนที่ชอบกินอยู่แล้วก็สามารถร่วมโครงการนี้ได้นะคะก็ถือว่าคุ้มมากๆแต่โดยส่วนตัวเรายังไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็อีกโครงการหนึ่งนะคะ โครงการช็อปดีมีคืนก็จะเป็นการซื้อนะคะซื้อสินค้าแล้วก็เอาใบเสร็จรับเงินนะคะเอาไปไว้ใช้ในการเสียภาษีนะคะแต่ว่าถ้าเรารายได้ไม่ถึงเราก็ไม่ซีเรียสกับตรงนี้เนาะแต่ยังไงก็ดูโครงการที่เหมาะสมกับเราเราก็เลยคิดว่าโครงการคนละครึ่งก็เป็นโครงการที่ใช้ง่ายนะคะก็ คนละครึ่งอะเราครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีโครงการดีๆมาฝากกันนะคะวันนี้ก็เริ่มใช้สิทธิ์วันแรกนะคะก็ วันที่5พฤศจิกายนนี้นะคะภายในเวลา 23 นาฬิกาถ้าท่านยังไม่ใช้สิทธิ์ต้องการสละสิทธิ์ก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าสำหรับท่านใดที่สนใจโครงการคนละครึ่งนะคะก็สามารถมาสมัครได้ตอนนี้ก็ทันนะคะทันมากๆเลยนะคะก็สามารถดูร้านค้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราหรือว่าอยู่ในเมืองนะคะที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็สามารถซื้อของตรงนั้นได้นะคะก็ คนละครึ่งเนาะร้านสมมุติสินค้าราคา50 บาทแล้วก็ออก25ตังเรา25ร้าน25อย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าเป็นการช่วยเศรษฐกิจของเราเนาะไทยช่วยไทยกันไปก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดประเทศนะคะก็คืออยากให้เศรษฐกิจหมุนเวียนกระตุ้นช่วยฐานรากหญ้าของเราให้อยู่รอดแล้วก็มีรายได้กันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีโครงการดีๆมาฝากกันเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาปลูกแปลงผักบุ้งของเรากันเลย มันเริ่มเย็นแล้วนะคะ ช่วงนี้เริ่มเวลา 17 นาฬิกา ตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาเราจะอยู่ในสวนไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวใช่ไหมคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มที่นะคะ คือเมื่อวันที่ 22 ตุลาคมเมื่อวานนี้แหละค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ตั้งแต่กันยาแล้วแหละ ประมาณ 15 กันยาก็คือเริ่มมืดแล้วแหละ 18 นาฬิกาเริ่มมืดไปแล้ว วันนี้ 18 นาฬิกาของเราจะมืดมากๆเลยนะคะ เราจะอยู่ในสวนไม่ได้ แล้วก็ยุงจะเริ่มเยอะ เดี๋ยวเราจะมาถางหญ้าแล้วก็จะปลูกผักบุ้งให้ได้กินให้ทัน ให้ขายนะคะ ให้ทันช่วงงานช้างนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้ข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ยังไม่ค่อยปลูกกันนะ แต่ว่าถ้าเขาเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว ทุกคนก็จะปลูกผักอีกฤดูกาลหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้เวลาตรงนี้เนาะ หลังเลิกงานวันนี้ฝนไม่ตกเราก็จะมาปลูกหญ้า ไม่ใช่ปลูกหญ้า เราจะมาปลูกมาถางหญ้าแล้วก็ปลูกผักบุ้งกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีโครงการดีๆของรัฐบาลมาฝากกัน แล้วก็มาอยู่ในสวนผักของเราเนาะ แต่ว่าอย่าลืมทากายากันยุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการ ป้องกันยุงนะคะ เราไม่อยากให้ยุง กัดเรานะคะ เราก็ป้องกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวเราจะมาถางหญ้าแล้วก็ปลูกผักบุ้งให้ทันกันนะคะ ในช่วงของงานช้างเราเห็นยุงตัวสีส้มๆสำหรับวันนี้เราก็มีโครงการดีๆมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ